มีที่นี่ที่เดียวเนาะโอ้ลำปางโดยเฉพาะเมืองงาวนี่มีอะไรที่ดีๆมากมายเลย ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มานิตเป็นอย่างสูงเนาะถือว่าเป็นปูชนียบุคคลอีกคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญของคนเมืองงาวนะคะแล้วก็ขอบคุณพ่อทั้ง3ท่านนะคะที่ร่วมมาแลกเปลี่ยนในเกี่ยวกับประเด็นองค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านวันนี้พวกเราจะช่วยกันสานต่อแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเนาะต่อยอดภูมิปัญญาของพวกเรานะคะแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยเราคิดว่าการทำอย่างเงี้ยเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องรักแผ่นดินใช่ไหมคะเรา รักในหลวงเพราะฉะนั้นเราทำทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อสมบัติของแผ่นดินโดยเฉพาะภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยการแพทย์พื้นบ้านเป็นสมบัติของแผ่นดินไทยเพราะนั้นเราจะต้องรักษาแล้วก็สานต่อต่อไปค่ะพวกเราทีมงานสาธารณสุขทุกคนนะคะต้องกราบขอบพระคุณ อาจารย์มานิตแล้วก็ภาคีเครือข่ายหมอพื้นบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขในส่วนของโรงพยาบาลลำปางแล้วก็อนามัยบ้านพร้าวด้วยนะคะก็เราจะ ร่วมเดินไปด้วยกันนะคะอย่าลืมนะคะน้องอ้อ
สองอย่างค่ะ
อะไรนะ สองอย่างนะคะ อาหารเป็นยาขิงแห้งเนาะ
ขิงแก้ว
ขิงแก้วแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน้ำมัน
ยาเอ็นยืด
หญ้าเอ็นยืด
โก ดจนาด เดี๋ยวหรือว่าจะเป็นน้ำมันง้าวเงินเดี๋ยวเรามาตั้งกันนะคะเราคิดว่า
ง้าวเงิน
คนที่มาเที่ยวอำเภองาวจะต้องมาหาน้ำมันโกจนาดหรือว่าขิงแก้วของคนงาวนะคะเนาะเราจะช่วยกันเติมเต็มตรงนี้ไปหรือว่ายาหอม108ของพ่อก็ตามนะคะเราจะต้องสร้างให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนมางาวแล้วต้องจดจำแล้วก็เอาไปใช้ได้นะคะค่ะพวกเราก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะคะ